โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง Thungphabod Radbumrung สังกัดเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษ Mini English Program ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนโยบายของผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านกลาง ที่มองเห็นความสำคัญของการศึกษา และการใช้ภาษาอังกฤษในโลกปัจจุบัน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ที่ว่าเมืองแห่งการศึกษาและความพอเพียง ในปัจจุบันได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบ ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนในหลักสูตรทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยมีโครงสร้างการบริหารงานดังต่อไปนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชลอใจซื่อ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายฤชากรใจสันติ และหัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program นางสาวพาทินีรัตนนินอมร โดยมีคณะครูชาวต่างชาติที่จัดการเรียนการสอนจำนวน หก คน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ และก้าวสู่สากลอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล เพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนที่มีความสนใจและรักการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อสร้างทางเลือกใหม่และวางพื้นฐานภาษาอังกฤษสู่สากล หลักสูตรการเรียนการสอน Mini English Program ได้จัดการเรียนการสอนใน เจ็ด รายวิชาเป็นภาษาอังกฤษ ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาศิลปะ วิชาสุขศึกษาพละศึกษา และวิชาคอมพิวเตอร์ โดยใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ และมีความสามารถในการสื่อสารทางภาษาได้อย่างเหมาะสม หนังสือเรียน โรงเรียนได้จัดหาหนังสือที่เป็นภาษาไทยครบถ้วนตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด และจัดหาเอกสารประกอบการเรียนการสอน หนังสือแบบฝึกหัด หรือหนังสืออ่านเพิ่มเติมที่เป็นภาษาอังกฤษสำหรับใช้ประกอบการเรียนการสอน โดยคุณครูประจำหลักสูตร เอ็ม อี พี โรงเรียนจัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ และสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมครบถ้วน ให้เพียงพอต่อการเรียนการสอนตามหลักสูตร โรงเรียนจัดให้มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องเรียนปรับอากาศสำหรับนักเรียนในชั้น เอ็ม อี พี โดยโรงเรียนได้ดำเนินการวัดและประเมินผลในแต่ละปีการศึกษา โดยอาศัยหลักการตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการวัดและประเมินผลตามหลักสูตร แล้วจัดทำหลักฐานแสดงผลการเรียนของนักเรียนทุกวิชา เป็นภาษาอังกฤษ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง Thungphabod Radbumrung ได้ดำเนินโครงการส่งเสริม และพัฒนาทักษะการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ในการใช้ภาษาอังกฤษในต่างประเทศสำหรับนักเรียนโปรแกรม เอ็ม อี พี ณ ประเทศสิงคโปร์ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในการใช้ภาษาต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะของผู้เรียนในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ในการใช้ภาษาอังกฤษในต่างประเทศ ณ ประเทศสิงคโปร์นั้น ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ทางด้านภาษาและวัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในต่างประเทศ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการสื่อสารทั้งสี่ทักษะ รวมถึงทำให้โรงเรียนมีเครือข่ายทางการศึกษาได้แก่ โรงเรียนชงหัว Secondary School ประเทศสิงคโปร์ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกัน มีการศึกษาดูงาน และจัดกิจกรรมแก่นักเรียนทั้งสองโรงเรียนเป็นประจำทุกปี เช่น กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กิจกรรมลอยกระทง กิจกรรมลูกเสือ เป็นต้น นอกจากนี้ นักเรียนในหลักสูตรภาษาอังกฤษ ยังได้ทำกิจกรรมเสริมหลักสูตร อาทิเช่น กิจกรรม English Camp กิจกรรม Christmas Day โครงการ MEP Open House เป็นต้น จากการเรียนการสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษ Mini English Program ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของตนเอง และได้รับรางวัลมากมายจากการแข่งขันต่างๆ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคเหนือครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดเชียงราย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันโครงงานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และการแข่งขันการแสดงละครภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยการแข่งขันทั้ง สี่ รายการ ได้เป็นตัวแทนการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น และการแข่งขันคนเก่งท้องถิ่นระดับประเทศ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเด็กหญิงณัฐรินีแสนคำ ได้รับรางวัลชมเชย ในการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากข้อมูลขั้นต้น ในโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ นอกจากได้รับการส่งเสริมทางด้านภาษาอังกฤษแล้ว ยังได้พัฒนาทักษะด้านวิชาการ ร่วมกับการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตต่อไป